น้ำลงสามครึ่งจะนั่งแล้ว
แพ้ทำอะไรอ่ะ
เอาเปลี่ยนชุดจ้ะพี่
เป็นชุดอยู่เหรอ
จ้าแป๊บนึงนะ
สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้มาพบกับพวกผมอีกแล้วนะ
พวกไหนอ่ะ
กับช่อง ตามใจเธอเออ
เออ เออ
เออ
เออ
วันนี้เราจะมาทำอะไรเราอยู่ไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนก็คือทริปนี้นะคะ จะเป็นทริปที่ปุ้มมากับพวกแมมมอส
ใช่
อันอันนิวเดย์แล้วก็สมใจอยากนะคะ
นิวเดย์
วันนี้นะคะ จะจัดตามที่ทุกคนขอเลยก็คือ
อยากเห็นกันนะอืม
เอออยากเห็นอยากเห็นช่องเราไปแกล้งช่องอื่นใช่ไหมก็คือวันนี้นะคะ เดี๋ยวปุ้มจะแกล้งป่วนทุกช่องเลยนะคะทุกคน
ป่วนทุกช่องเลยเขาทำอะไรเราก็ป่วนมาดูกันว่าพวกแบบว่าพี่ๆเขาจะมีน้ำโหป่ะ
เอ อ เออ เดี๋ยวเรามาดูกัน
อยากโดนนะอืม
อยากโดนอะไร
อยากโดนลงน้ำมาพี่เนี่ยแทนพี่ก่อนพี่เขาอุตส่าห์พาเรามาเที่ยวกลางทะเลนะครับ
นี่เนี่ยคือก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาเปิดคลิปอะไรแบบว่า
ยากๆใช่
ขนาดนี้เออไม่ใช่เดี๋ยวพวกนั้นได้ยินไงเราก็ต้องแอบมาเปิดไกลๆหน่อยนะคุณ
ไกลๆหน่อยนี่ดูวิวดูวิวโอ้โหเป็นไง
เออ
เอ๊ะไม่ดีบ้านผมนะบ้านหลังที่สองผมเองนะ
นี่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 
ผมมาซื้อไว้กลางทะเลนะทุกคน
ก็เดี๋ยวไปรอชมคลิปเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันเลย
เออแต่ว่าร้อนมากอะตอนเนี้ย
ร้อนร้อนจัด
ไป เข้าฟังก่อน
ไปโอ้พี่เข้าฟังเลยครับ
จะเอ๋วันนี้ก็พบกันอีกเหมือนเดิมนะคะทุกคนทุกคนคะวันนี้นะคะปุ้มจะมาแนะนำแหล่งลงทุนที่สามารถทำให้เราทำเงินได้ง่ายมาแนะนำทุกคนนะคะสำหรับใครที่ชอบลงทุนปุ้มแนะนำไปที่ ไลน์ แอดนี้เลยนะคะ แอดโปรแปดแปดแปด เอส นะคะทุกคนที่นี่นะคะเป็นสวรรค์ของนักลงทุนที่มีระบบที่น่าเชื่อถือที่สุดเป็นแหล่งรวบรวมหลากหลายเกมไว้ให้ทุกคนได้เล่นกันนะคะมีครบจบในที่เดียวเลยแล้วตอนนี้นะคะเขามีกิจกรรมหมุนวงล้อลุ้นโชคด้วยนะคะปั่นปุ๊บก็รับเครดิตไปเลยฟรีๆจ้าใครที่สนใจนะคะก็แอดไปเลยที่ แอดโปรแปดแปดแปด เอส มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวช่องแรกที่ปุ้มจะไปป่วนนะคะก็จะเป็นช่อง
มันไม่ได้เกี่ยวว่าของ
เขานั่งทำอะไรอ่ะ
คือมันมันยังไม่ได้ใส่
ตามใจเธอเอ้ย เหี้ยช่องตัวเองอันอันนะคะทุกคนเออเดี๋ยวไปดู
อ่านอ่าน ตากแดดตรงนี้เลย
ไปไปไป
มึงซักหน้าผากตรงไหนมึงบอกกูดิ
ตากแดดตรงนี้เลย
เอาอะไรตากแดดตรงไหนก่อน
ตรงเนี้ย
อะไรตากแดดอะไรกันหรอคะ
หมายถึงว่าเอาปลาปลาหมึกไปตากแดดเป็นแดดหมึกแดดเดียวอะไรเนี่ย
โอ้ เหรอ อะไรทำอะไรกันอยู่เหรอ
ก็มันเอาของอันน่ะไป
ทำอะไรกันอ่ะ
แล้วนี่
เนี่ยมันเปียกน้ำอ่ะ
อ้าว
อ้าว
แล้วนี่ทำอะไรเนี่ย
ก็จะเข้ามานั่งเล่นด้วยไงเห็นทำอะไรกันอยู่อ่ะ
อ๋อ นี่พี่พี่ปุ้มทำอะไรเธอนะผม
โอ้ ก็ไอ้นี่อ่ะก็มันเอาของอันอันจะไม่ได้ถ่ายรูปเลย
อ้าว
อ่า
อ่า
ทุกคนจะมาป่วนเขาแต่เขามาตีกันโชว์อะ
โอ้โหงงเลยเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เอ้า
ก็ดูดิก็คนจะไม่ได้ทีเดียวแล้วต้องนาน
อันนี้ นี่ถ่ายคลิปอยู่เหรอ นี่ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ถ่ายคลิป
อ๋ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม
ไม่ทันแล้ว ล่าสุดตีกันออกสื่อแล้วทุกคน
ไม่จริงๆจริงๆอ๋อ
แล้วแล้วคือแล้วคือนี่ยังไงก่อน
เราไม่ได้ตีกันเรารักกันเรารัก
นั่งบัง
เออ
กันเรารักกันเราไม่ได้
เออนางบัง
รักกันที่สุดไปเลย
ตีกันรักกัน เออ
แต่ภาพเมื่อกี้ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวมาตัดออกเลยนะคนตัดอ่ะ
อืม
ไม่ตัด ไม่ตัด
นี่ทำคลิปอยู่เหรอ
ทำคลิปมาสิกะว่าเออจะมาทำคลิปป่วน
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่า มาตีกัน
ไม่ได้ตีเมื่อกี้ไม่ได้ตีกันนะครับปกติผม
งงเลย
เขาเรียกเจรจาสานสัมพันธ์
รักกัน
อ๋อ
อยู่
เจรจาบ่อยจัด
อันนี้คือเป็นเรื่องปกติของช่องอันอันนะคะทุกคนจะบอกไว้จะบอกไว้
ไม่ว่าจะช่องงานเราทุกช่องเลยครับทุกช่องจริง
อันนี้คือพูดจากใจตัวเอง
นี่
ไม่เราไม่ได้พูดจากใจเราพูดตามเนื้อผ้าไง
อ่
อ๋อ
อื
า
ม
นี่อันนี้ป่วนครบทุกทุกคนยัง
ยังไม่ครบช่องแรก
อ๋อ อ๋ออยู่ช่องแรกเลยเว้ย
ช่องช่องโดนช่องแรกแล้วก็แจ็คพอตช่องแรกเลยเป็นไง
ตีกันโชว์ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปช่องอื่นต่อขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณตามใจเธอด้วยครับ
ครับ ไปไปต่อ ไปต่อ
เดี๋ยวดูก่อนนะหาเหยื่อก่อนทุกคนช่องไหนต่อ
เราเจออีกแล้วคน มีคนทำอะไรอยู่
อันนี้ช่อง
สมใจอยาก
สมใจอยากกำลังเปลี่ยนชุดอยู่ทุกคนเดี๋ยวไปแอบลูดเต็นท์มาเลยทุกคนไป แพ้ทำอะไรอ่ะ
เอาเปลี่ยนชุดจ้ะพี่
เปลี่ยนชุดอยู่เหรอ
จ้าแป๊บนึงนะ บอกว่าแป๊บนึง
อะไรอ่ะ
บอกว่าแป๊บนึง
ไหนขอดูหน่อยใส่ชุดบิกินี่สีอะไร
สีอะไรอ่ะ
ปิดกล้องก่อนเดี๋ยวจะให้ดู ไอ้ ไม่ได้ ไม่ได้
ขอดูหน่อย
ไม่ได้ แม็กเข้ามาแม็กเข้ามา
เออ
โอ้ ยงั้นไปไปไป
แม็กเข้ามาแม็ก
ไปไปค่ะไป
อืมไม่เอา
ต่อไปเหยื่ออะไรต่อไป ใครดีวะ
เดี๋ยวรถคันนี้เขานั่งอยู่นะ
เดี๋ยว เล็งก่อน
เดี๋ยวรอเขาออกมาก่อน นี่นั่งกันอยู่เต็มเลย เดี๋ยวเราค่อยรอแป๊บนึงก่อนดีกว่า รอให้เขาทำอะไรก่อนดีกว่า
เหนื่อยวะ เออ
อย่างเขาถ่ายรูปไว้เงี้ยเราก็กดเลย
เออเออเออ
รอเขาถ่ายรูปก่อน
เหนื่อย
เหนื่อยครับแค่เดินก็เหนื่อยแล้วไป นี่เจอเหยื่อแล้วทุกคน
อันนี้ช่องอะไร
สมใจอยากเมื่อกี้เมียอันนี้ผัวเดี๋ยวจัดเลย
กำลังนอนสบายเลยทุกคน นอนสบายเลย
กับผีเป็นแค่ขอนไม้ก็ลอยคอให้เพียงข้ามวัน
ทำอะไรจาน จานทำอะไรจานจานจานทำอะไรจาน จาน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  แม่ จานทำอะไรอ่ะ จานในบ้านผมนะจาน
กำลังเป็นฟินเลย
นั่งทำอะไรอ่ะตัดพ้ออะไรอ่ะโอ้เปียกหมดเลยจานขอโทษ
เดี๋ยวก่อน ไอในแก้วอะน้ำอะไร ฮะ
น้ำทะเลก็ออกมากินเลย
เออ
เออน้ำทะเลมันเข้า
ไหนยังไงนะ
เอาเลยเข้าเข้ากินไหมอ่ะ
จริงจริง
น้ำอะไร
เปียกเลยอ่ะ เป็นไรไหมอ่ะเปียกเลยอ่ะ
เธอ เธอไปทำเขาทำไมอะ
เฮ้ยทำไมไม่ตั้งใจนะเนี่ย
เออมีอะไรทุกข์ใจเล่าให้
แพจะพังหมด
แพ้พังหมด
ฟังได้นะ
ใช่
เออ
เออ
แล้วทำอะไรนอน
นอนครับนอนชิวดื่มด่ำบรรยากาศ
โอ้โหสบายจัดเลยโห
ดื่มด่ำบรรยากาศนะทุกคนดู
แล้วดูแดดทุกคนดูแดด แล้วนอนกลางเวอย่างงี้เรียกว่าอาบแดด
เออ อืมไม่ต้องอาบก็ได้มั้ง ไม่ต้องอาบแล้วรุ่นเนี้ย
อืมเดี๋ยวว่านะ ไปไหนกัน
ยกไปไปแล้ว ไม่นอนก็ได้
เออไม่นอนก็ได้
หนีแล้ว แต่เราคิดว่าอยากโดนหน่อยก็ไม่โดนสักที
โดนอะไร เขาลุกขึ้นเตะขึ้นมาเนี่ยไม่ช่วยนะเว้ย
เฮ้ย อยากโดนอ่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปรอหาจังหวะ ทุกคน
โอ้โหสวีวิบิต
สวีท
เหมือนแกล้งตัวเองอ่ะไปเปียก แต่แกล้งคนอื่นแต่ตัวเองเปียก
เออเอาเดี๋ยวรอช่องอื่นรอช่องอื่นต่อ
เออรอรอ เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ อะไรแท้ตูดเหรอ
รอแกล้ง
ช่องดังนะทุกคน
แมมมอส
เมมมอสแซแนว นี่มือกล้องสุดหล่อ
ครับผมโอ้เป็นตากล้องสุดหล่อที่สุดในทีมงานเออกระจ้อยร่อยครับ
โอ้โหกระจ้อยเลยซอยยิก
กระจ้อยร่อยครับคือแบบ เรื่องหงเรื่องเอาไปตัดด้วยนะตัดด้วย โอเค
โหวิวสวยเนาะ โอ้วิวโคตรดีเลยอะตรงเนี้ย
ดีจัด
เออ
อันนี้ใส่ไม่เรียกตรงนู้นได้ปะ
เดี๋ยววิดีโอเราอินเสิร์ตที่หลังได้
อะไรเนี่ย อะไร
ก็ถ่ายรูปไง
หนูยังถ่ายอยู่เลย
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
เอออยู่ดีจะมาขอถ่ายรูป
พี่ปอง ไม่ถ่ายลูก
เอาพี่ก็จะถ่ายมุมนี้ไง
ก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้หนูถ่าย
ถ่ายมุมนี้
ให้หนูถ่ายก่อน
เอาถ่ายไปเดียวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่หลบหลังแนนให้ก็ได้
เนี่ย
ไม่เอา มาแล้วมาจับตูดหนูทำไมเนี่ย
อ่ะหลบให้ก็ได้วะโอ้ขี้งกว่ะ เออขี้งกว่ะ
อืมแบ่งแค่นี้ก็ไม่ได้
ช่องเนี่ย ไปก่อน
เข้ามาก่อนหนู
เอออ่ะ
ปุ้มอยู่ข้างหลังอะ
แกล้งหนูทำไมเนี่ยไม่ถ่ายแล้ว
โอ้อย่าเพิ่งนี่ถ่ายก่อน
หนูยัง อย่ามาจับหนู หนูจะนั่งเป วาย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 พี่ปู ไปเปลี่ยนที่กันเถอะเราอะ
อ่ะ
พี่ปูจะถ่ายตรงนี้ใช่ปะ
ใช่จะถ่ายตรงนี้
ไม่ต้องตามนะ
ไหนอะ ไหนอะ เปลี่ยนที่ถ่าย ไม่ถ่ายแล้ว
อะไรวะแค่ถ่ายรูปด้วยก็ไม่ได้ทุกคน
อืมไม่อยากถ่ายรูปด้วยไง
เออ คนอะไรขี้ห่วงขี้
ไปเราจะถ่ายรูป
ไปไปไปสงสารเด็กน้อยว่ะ
อะไรวะน่ะ
คลิปอะไรเนี่ย
ไม่คุยด้วยหรอก เหลือใครเหลือใครอ๋อเหลือวันใหม่ ค่ะ
โอ้ก็ลึกไปมั้ง เนี่ย
ไม่ดึงไม่ได้หรอพี่
อะไรเนี่ย จะถ่ายรูป
กำลังจะลุกขึ้นยืนเลย
โอ้ยรู้อย่างนี้รอให้นางลุกก่อนดีกว่าไม่น่ารีบดึงเลย
อืม ไม่งั้นตกเลยนะ
จะถ่ายรูปก็มากวนเดี๋ยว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 
เอา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมหรออืม
ทำไมอ่ะทำไมเป็นไรเป็นไรเป็นไร
ไม่ไรอ่ะ อืมเฮ้ยเฮ้ยช่องนี้เอาเรื่องว่ะ
ไปดีกว่าวัน
ช่องนี้เอาเรื่องว่ะช่องนี้เอาเรื่องว่ะ อ่า
แต่ว่าคุ้มไหมอ่ะ
ยังยัง
ไม่คุ้มไหมเนี่ย
เปียกหมดเลยนะ
อืม คุ้มหรือเปล่าไม่รู้
เจออีกหนึ่งคนแล้วนะครับ
นู่น
หลัก ไปเล่นอะไรนะโดนัทปะที่เขาเล่นกันเมื่อกี้เนี่ย หมดแรงครับคนเหนื่อยเพลีย เรียบร้อย เดี๋ยวเจอกันเรียบร้อย จาน จาน
ลงซากลงซาก เรือลงจะนั่งแล้วนะ น้ำน้ำลงสามเครื่องจะนั่งแล้ว
โอ้ย
ไปเลยจานทำอะไรอ่ะ โอ้โหอร่อยไหมอืมซอสพริกก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหเป็นไง
โอ้
เอาก็เห็นว่าเหนื่อยเอาของมาให้กิน
ถ่ายหลับอ้าปากเวก
ใช่เรื่องเลยนะ เอาก็เห็นนอนอยู่คนเดียวก็อยู่งูก็หมดเลย
ดูดิน่ะเออหนีมานอนเลย
ก็หนีมาน้องเหนื่อย
นี่แล้วล่าสุดมีเพื่อนนอนด้วยนะ
อื้อหือ
ใคร
ฮัลโหล
เฮ้ย
โอ้
นี่ไงพอแล้วเราพอแล้วพอแล้วแค่
เพื่อ
สนุกขำๆไป
เดี๋ยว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  ได้ได้ได้ยันแม็กได้
อยากครับอยากโดนนะครับ
ได้ได้
พอประมาณแล้วมั้งเรา ฮะ
พอแล้วค่ะทุกคนเพราะว่า
พอแล้ว
แกล้งครบหมดทุกคนแล้ว
ใช่
คือใครทำอะไรนั่นแหละก็อย่างที่เห็นเนาะ
อาจจะไม่อะไรมากมาย
เออไม่ได้อะไรมากมายหรอกเอาแค่แบบขำๆขำหรือเปล่าก็ไม่รู้
ขำๆ <laughs>
คือไม่ใช่อะไรคิด
ใช่
คิดไม่ออกว่าจะแกล้งอะไรเขา
ใช่
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าก็ ค่อยคิดกันใหม่ละกันโอเคแค่นี้แหละ
ใช่ เราเราจะไปไหนต่อ เดี๋ยวไปดูกัน
ไปไหนอะกลับบ้านสิโอเคบ๊ายบาย
กลับบ้านเสียทวนก็โอเคบ๊ายบาย